นี่ครับ โอ้ย โอ้ ขาแบบอ้วนเลย เอาตัวนี้ก่อนเนาะ พี่น้อง เบิ่งติล่ะ อ้วนตึ๊บเลยเนาะ ขาครับ ขาแบบยาว นี่ครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งสีชมพูครับนี่ จักอันนี้แล้วครับ เพราะว่ามากับอ้ายเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็ว่าเห็ดผึ้งข้าวใหญ่เนาะ เอ้ย อุ้ย งามแฮงครับ แดงจึ่งขึ่งเลยเนาะ พอได้เล็มอยู่ครับพี่น้อง หม่องละดอกก็เล็มไปเนาะ นี่ พอได้แกงกินอยู่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดครับมื้อนี้ มาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งข้าวใหญ่คือเก่าแล้วครับ ครับ พี่นะครับ พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กเนาะครับมื้อนี้ ถ้าบ่ได้บ่หยังก็ไปทางสังหอมพุ้นล่ะครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ พี่ครับพี่น้อง โอ้โห ย่างเข้ามาพ้อเลยครับ จุ่มแรกครับพี่น้อง จุ่มแรกแหกหมาน นี่ครับ โอ้ย เมื่อวานนี้เพิ่นพามาครับพี่น้อง มื้อนี้มาเองครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นเมื่อย เพิ่นว่า สุ่มมา มาเกือบบ่ถืกเด้อครับนี่ <laughs> รอบหน้ามาใหม่ครับ มาเกือบบ่ถืก ย่างวนอยู่โดนเติบ โอ้ย นี่ งามๆเลยครับ โอ้ มันขึ้นใหม่แล้วครับนี่ ฝนตกใส่เมื่อวานขึ้นใหม่ครับ งามขนาดเลย อุ้ย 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 สองดอก อุ้ย โอ้ ขาแบบอ้วนเลย ป๊าด ขึ้นใหม่ครับพี่น้อง ถืกเหยียบแต่มื้อวานพุ้นนี่ <laughs> จนหัวหย่อเบิดเนาะ โอ้ มันอยู่ใต้ใบตองตัวนี้ โอ้ มื้อวานบ่าวทิวบ่ได้เคลียร์ บ่ฮู้ว่ามันออกแนวนี้เนาะ โอ้ ป๊าด บ่ฮู้ว่ามันออกแนวนี้เนาะ บ่เคยเก็บจักเทื่อ พอได้เก็บมื้อวานนี่แหละครับ โอ้ย ขาอ้วนๆเลย ป๊าด เดี๋ยวสิปาดตีนงามๆก่อนครับ เห็ดจั่งบ่เปื้อน เราเอาว่ามันเห็ดฝรั่งพุ้นล่ะครับ ความอ้วนมันนี่ บุ้ย โอ้ มันถืกเหยียบแต่มื้อวานพุ้นเด้นี่ หัวหย่อเบิดเลย นี่ดอกน้อยๆ ปกไว้เด้อครับ มื้ออื่นน่าจะใหญ่อยู่นะ นี่ดอกนี้พอเอาแล้วล่ะนี่ ขึ้นใบตองแล้ว อันนี้มันก็คล้ายๆ เห็ดผึ้งขมิ้นเนาะ แต่ว่ามันดอกใหญ่ แล้วแต่คนสิเอิ้นครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะ นี่ครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งสีชมพูครับนี่ จักอันนี้แล้วครับ เพราะว่ามากับอ้ายเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็ว่าเห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะ นี่ อุ้ย ดอกงามแฮงเลยนี่ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ย หายากแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ โอ้ย อุ้ย งามขนาดเลย โอ้ย นี่ครับ โอ้ย งามๆ เลยเนาะ โอ้ย ดอกนี้ เบิ่งดินมันผุขึ้นมาใหม่เด้นี่เนาะ ฝนตกเมื่อวาน ปาดนี่ โอ้ คิดฮอดไอ้แหลมเด้ครับ มาเก็บนำกันเมื่อวานนี่ <laughs> เนี่ยหาอยู่นำใบตองครับ สีเดียวกันเลย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวมันเหยียบ อุ้ย บานมันเคืองเลยดอกนี่ ปาด ท้องเหลืองบ่แม่นฮังผึ้งครับ ขาเน่าจักหน่อย นี่แหละครับ เห็ดผึ้ง อุ้ย ส่องหาไป บานคือกันตัวนี้ นี่ขาครับพี่น้องขา แดงจึ่งขึ่งเลยท้อง อุ้ย งามแฮงท้องเห็ด มาเปิดเบิ่งกันบัดนี้ งามๆ เลยครับ กำลังได้ซ้ำนี่ครับ หุ่มนี่ หุ่มแรกเลยเนาะ ปาด งามๆ ครับผม ปาด ครับดอกนี่ เมื่อวานบ่เห็นเด้นี่ อุ้ย จนเฒ่า อุ้ย เน็บตับเสบเลย ไปแกงได้ดอกนี่ ดอกแบบใหญ่เลย น่าจะใหญ่สุดแล้วครับนี่ ประมาณซ้ำนี่แล้วเนาะ ความใหญ่ อีกสองดอกครับพี่น้อง นี่ งามๆ เลยนี่ โอ้ย เห็ดคือเหี่ยวเนาะ ขาบ่สมบูรณ์ปานใดดอกนี่ งามๆ ครับผม หาส่องมันก่อนครับ ส่องมันไปตอง อีกดอกหนึ่งครับ ขาสั้นเนาะดอกนี้ กำลังบานเลย ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ย่างเตะหัวเห็ดออก ปกโลด นั่น ดอกหักจ่อย โอ้ย อุ้ย ขาอ้วนแฮง สมบูรณ์ขนาดเลยนี่ อุ้ย เก็บเอาก่อนพี่น้องครับ เสียดาย งามขนาดดอกนี่ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกงอๆ เนาะ ป๊าด ขาเห็ดเป็นตาแกงแซ่บขนาดครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ อ้วนตึ๊บเลยเนาะ ป๊าดครับพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ย ขาครับ ขาแบบยาว ป๊าดครับพี่น้อง นี่ โอ้ย จนบาน จนหลังอันนี้ขึ้นเนาะ หลังโกบขึ้นเลย เฒ่าแล้วเด้นี่ อุ้ย ยังแข็งอยู่ ว่าแต่เฒ่าครับ เบิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกครับ เอามาเก็บเลยครับนี่ โอ้ย งามๆ เลย ใส่ตาไป โอ้ มันบ่ได้เฒ่าดอกครับนี่ มันบานซื่อๆ เห็ดแคระตัวนี้ อุ้ย ขากะเหลืองซุ่มนี่ โอ้ย งามๆ ครับผม อีกดอกหนึ่ง ล้มปองงองอยู่ นี่ อุ้ย ครับพี่น้อง ตอนนี้เราออกจากป่าบ้านหนองเม็กครับ มาต่อป่าบ้านสังหอมครับ มาตามหาเห็ดผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง มาครับ พ้อแล้วสามดอกนะ มาฮอดก็พ้อเลยเนาะ อุ้ย ดอกกำลังงามๆ เลยครับ นี่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม กำลังจูมอยู่ เอามาเก็บโลดแล้วครับนี่ มาครับ มาเก็บก่อนเลยบาดนี้ โอ้ย ดอกนี้บานเนาะ นี่ ตัวนี้มันสิใหญ่นี่ มีฮอดดอกน้อยพี่น้องครับ นี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกกำลังงามๆ เลย อุ้ย งามแฮงครับ แดงจึ่งขึ่งเลยเนาะ อ่ะครับพี่น้อง หาเลาะเห็ดผึ้งแดงซี่คือเก่าครับบัดนี้ ผึ้งแดงขาลายได้สามดอก เลาะจนเมื่อยครับ มาสวยโพด ป๊าดครับพี่น้อง จนบานเบิดนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับ อีกสองดอก หาเลาะเก็บเห็ดเฒ่าครับ ก่อนสิเมือเนาะ เทื่อมันหมานครับ ป๊าดขาครับพี่น้อง โอ้ย อ้วนตึบเลยดอกนี่ พอได้เล็มอยู่ครับพี่น้อง หม่องละดอกก็เล็มไปเนาะ นี่ พอได้แกงกินอยู่ เอาละครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ยครับ มื้อนี้เราก็ไปสองหมายคือเก่าแล้วครับ ไปทางป่าหนองเม็กนี่หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ครับ ก็เลยมาเลาะทางพี้ครับ ทางป่าสางหอมครับ ได้สามดอกกับเห็ดเผิ้งแดงซี่หน่อยๆนะ เห็ดแดงซี่เริ่มวายแล้วล่ะครับ เลาะไปก็บ่ค่อยมี พ้อหม่องละดอกครับ หม่องเฒ่าๆ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ หมานแต่หมายแรกพู้นล่ะครับ ได้หลายเติบอยู่เนาะ มีแต่ดอกงามๆ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ